กินหญ้าแล้ว เริ่มกินหญ้าแล้ว มาใหม่ๆบ่กินหอดหญ้าหอดน้ำก็กินบ่เป็นครับ สมาชิกใหม่ ป๋าโกเกษตรฟาร์มนะครับ บัดนี้ได้ เอาควายมาเลี้ยงนำครับ บ่เป็นควาย ใหญ่หยังหรอกครับตัวมีแต่ตัวบ่ค่อยใหญ่ครับตัวน้อยๆตัวน้อยๆครับ ไปแบ่งเพิ่นมาเลี้ยง อยากเลี้ยงคือกันครับแต่ว่า หาตัวใหญ่บ่ได้ครับมันแพง ก็เลยหาตัวน้อยๆมาดูแลก่อนครับจอยๆครับจอยๆนะครับ นะครับ มา เลี้ยงใส่หญ้าครับโอ้ ผู้นี้ท้องนะครับนี่ ท้องว่าเป็นสิ ใกล้สิออกแล้วบ่แต่ว่าก็ยังจอยๆอยู่ครับ นะครับเอามาเลี้ยงเอาเนาะ บ่ใหญ่ครับตัวน้อยๆต่ำๆสูงสี่ร้อยยี่สิบกว่าสามสิบนี่ นะครับบ่เคยเลี้ยงเทียนะครับนี่ นี่เป็นครั้งแรก นี่เอามาหมู่บ้านนี่ครับเอามา หมู่บ้านนี่ วันที่สิบสองหมู่บ้านวันแม่ วันแม่เอากล้วย มาเลี้ยงครับนี่ตัวหนึ่งตัวแม่ลูกหลานอยู่ ลูกน้อย นะครับ ทางผลเป็นกล้วยไก่คอกไก่ นี่ก็เป็นคอกควายนี่ครับอยู่ใต้ห่มกรุง นะครับบริเวณ พอดีก็เลยขุดบ่อให้เพิ่นขุดถ้าขุดคอกงัวขุดผุนเลี้ยวไปเห็นงัวอยู่ นะครับอยู่ใต้ห่มกรุงต้นกรุงตัวครับนี่ บ้านหนองกรุง ก็เลย พาพี่พาน้องมาเบิ่งครับ ป๋าโกก็เลี้ยงควายแล้วเด้อบ้านแต่ว่าควายก็บ่แม่นควายงามควายใหญ่ เบิ่งกินหญ้านะครับโอ้ยเนาะ คุณครับนะ กินดีครับ กินหลายคำใหญ่ บ่คืองัวเนาะควายเนาะ โอ้ เพิ่งเคยเลี้ยงนะครับนี่เป็นครั้งแรกละสิอ่า เอาควายมาเลี้ยงครับ โอ้กินหญ้าเก่ง นะครับมาหอดมือมือว่านวันแม่ อ๋อนี่หน่อยนี่ครับจ้อยจ้อย ตัวแม่นี่ครับ ผู้นี้กับท้องเพิ่นว่าใกล้สิออกแล้วนะ มันจ้อยอยู่ นะครับโอ้ก็คอย ศึกษาไปแล้วครับผู้ใดมี แนวดีๆกันป๋าโกบ่ฮู้ก็สิถามเด้อบัดเด้อ <laughs> เลี้ยงควายบ่เคยเลี้ยงจังซี่นะ อ๋อนะครับเอาละครับลองเบิ่ง มันหามัน เป็น หามันงามมันดีหามันแพร่ คือเพิ่น นะครับ อ๋อ อ่า เป็นยังไงครับ บ่ใหญ่เนาะบ่บ่ใหญ่แต่ว่ากินหญ้าดีๆเลยควายนะ นะขุดขุดสาให้เล่นน้ำ เอาส่ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมื้ออื่นสิ พามาเบิ่งเล่นน้ำสา <laughs> เพราะไอ้เล่นน้ำอยู่สาไหม นั่นครับ มุ่นไปแล้วครับ ไปสาเหรอ ไปข้ามไปเบิ่งก็ได้ ขันย่างแล้วก็สิไปเบิ่งเลยนะฮะ นั่นครับ พากันไปลงสาดิ แม่งหลายคือได้เรียกยุ่งหลายเสียกก็บ่เป็นนะครับนี่นะ ทกเสียกก็บ่ทันเป็นเฮาก็สนเข้าหมู่บ้านนี่เบิดทุกตัวนี่ครับเฮาก็สนเข้าเพราะว่าควายเพิ่นเลี้ยงแบบปล่อยไปเลี้ยงน้ำท่ามไหมครับ อ่าน้ำน้ำน้ำหยังไหม บาดนี่บ่บ่เคยผูกเสียกจักเทื่อ บ่เคยผูกเสียกผมอ่าเฮ็ดเฮ็ดเข้าหมู่บ้านนี่ บาดไปก็บ่เป็นบาดนี่ สนเข้าไปบ่เป็นครับบาดนี่ก็ อัน ย่างก็บ่ทันเป็นบ่เป็นเสียกเลยครับจูงก็บ่ทันเป็นก็สิมัดไว้ก็บ่ได้ย่านเพิ่นบ่เป็นเสียก ย่านของเนาะ กินน้ำก็บ่ทันเป็นนะครับน้ำก๊อกก็กินบ่เป็น บ่กินน้ำมื้อวานนี่บ่กินน้ำเบิดมื้อเลย เพราะว่ากินน้ำก๊อกบ่เป็นกินแต่น้ำน้ำหนองน้ำน้ำห้วยแหม บาดก็ บาดก็กินน้ำบ่เป็นตัวบัด แต่ว่าตัวน้อยๆนี่เริ่มหัดกินแล้ว บ่กินน้ำเบิดมื้อเมื่อวานนี่ นี่ครับเอารถมาไถเฮ็ดบวกให้เปิดน้ำใส่ ให้ได้ลงได้นอนอ่ากันยุง มื้อแลง นะครับ นี่ครับ คอกคอกควายป๋าโกเกษตรฟาร์ม เลี้ยงควายใหม่นะครับ ผุนครับงัวผุนเบิ่งเบิ่งทางผุนเด้อครับเด้อ งัวอยู่ทางผุนตัว เห็นบ่เนาะซูมให้เบิ่ง ยามมื้อแลง งัวอยู่ผุนครับ งัว ครับ ฟังฟังเลี้ยงควาย นั่นครับน่า สระส่วนตัวแล้วสระฝ่ายน้ำส่วนตัว เอารถไถดันจังหน่อยให้เป็นบวก เป็นสาแล้วก็เปิดน้ำใส่ นะครับ ไปข้าวเดียวกับลงน้ำคือเก่า นั่นเหยียบเสียกไปว่าเป็นนะครับนั่น บ่ทันรู้จักถอยบ่ทันรู้จัก เสียกเป็นเสียกอยู่ ครับ โอ้มีความสุขครับเออ ควายได้เล่นตม จังหน่อยมันก็สิอ้วนดอกเนาะเลี้ยงไปจังหน่อยก่อน มื้อนี้เขาก็มามื้อแรกมื้อที่สองมื้อนี่ โอ้พี่น้อง คัน บ่เข้าใจอีหยังป๋าโกก็สิโทรถามพี่น้องล่ะ คันผู้ใดมีหยังก็ วิธีการเลี้ยงจังไดมันสิอ้วน ให้กินจังไดผสมตัวใดยังบ่ทันฮู้นะครับตัวตัวแม่นี่น้อยนี่บ่ทันผสมนะครับนี่ นี่แต่ว่าตัวนี้ผสมแล้ว บัดนี้ผสมตัวใดดีๆก็บอกเบิ่งนี่ผู้ใดมี แนะนำตัวใดงามตัวใดดีบอกได้เลยครับเด้อ สำนี้ก่อนเนาะครับมื้อนี้เนาะ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับป๋าโกเกษตรฟาร์ม ขอบคุณครับสวัสดีครับ